โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกำลังไปตี Tennis กับเพื่อนผมชื่อว่าลูกหินนะครับคอร์ตมหาลัยปิดไปนานนะครับช่วงโควิด ตอนนี้ก็เปิดวันนี้เลย จะไปตีกันเลยนะครับ ไม่รอช้า รออะไรล่ะครับ น่าจะไม่ลืมอะไรนะ มีไม้ Tennis แล้ว มีลูกแล้วหมายถึงลูก Tennis โอเค let's go ไปที่ที่ไหน ไปที่ที่มหาลัย Mahidol นะครับ คือระหว่างที่ช่วงโควิดปิดไปเนี่ย คือผมไปตีที่หมู่บ้านเพชรเกษม3ก็ใกล้ๆบ้านผมอะคือคอร์ตเขาเปิดก่อนที่อื่นนะครับ แต่ที่ Mahidol นี่เขาจะปิด strict นิดนึงเพราะว่าเป็นมหาลัยด้วยนะฮะวันนี้ก็เพิ่งเปิดเลยก็เราไปตีกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวโทรหาลูกหินดีกว่าเช็คว่าอยู่ไหนแล้วยังไง Calling my bro
อ๋อ
ฮัลโหลลูกหินอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังออกครับ
อ๋อโอเค กูก็เพิ่งออกจากบ้านเอง
เดี๋ยวไปรอ
เดี๋ยวก็ประมาณ20นาทีถึงอ่ะ เออ ก็ได้ตีประมาณเกือบ5 โมง
อ๋อ20 นาทีเลยเหรอ
ประมาณเออประมาณ20นาทีอ่ะ ประมาณ15นาทีอะเนี่ยเดี๋ยวกูรีบขับไป <laughs> โอเคได้ได้เจอกันเจอกัน จากบ้านผมไปมหาลัยประมาณ25นาทีครับ ถามว่าไกลไหมก็ ผมว่ามันก็ไม่ไกลมากนะ หรืออาจจะขับจนชินแล้วด้วยแหละ เอาจริงคือแบบอยู่หอมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแบบขับไปมหาลัยแบบ5นาทีถึงอย่างเงี้ย แล้วก็ดีกว่าอยู่บ้านอยู่แล้วแบบถ้าพูดถึงเรื่องระยะทางนะครับ ผมก็ลองขอพ่อแม่แล้วแหละ คือแบบ เออทำไม เอ้ยขออยู่ว่าขออยู่หอได้ไหม พ่อแม่ผมก็บอกว่าไม่ได้ ก็ขอไปหลายรอบแล้วเขาก็บอกว่าบ้านเราใกล้อยู่แล้ว ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับก็ไม่รู้จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปทำไม บ้านใหม่ผมก็กำลังสร้างอยู่ด้วย บ้านใหม่ผมอยู่ศาลายาครับ ก็คือแบบใกล้มหาลัยมากๆ ซึ่งมันก็เขาก็เลยบอกว่ารออยู่บ้านใหม่ไปแล้วกันเดี๋ยวก็ได้อยู่แล้ว <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็สร้างอยู่สร้างอยู่ <laughs> ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเหมือนกันอาจจะแบบปีหน้านะครับเอาจริงนะผมบอกเลยปิดเทอม quarantine นี่ มันเหงาเหงาไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรทำผมเป็นคนเพื่อนน้อยอยู่แล้วด้วย คือแบบไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้ว แบบไปต่างประเทศมาแบบทั้งม.ปลาย3ปีอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไทยก็ไม่มี connection หมดเลยก็ lost connection ไปหมดแล้ว เพื่อนก็ไม่มีเลย ถามว่าไปนู่น ก็เนี่ยกลับมานี่ก็พูดไทยไม่ค่อยชัด พูดอังกฤษก็ไม่ค่อยชัดดี <laughs> ก็คือจบเลย ผมมีเพื่อนผมหลายๆคนที่มหาลัยคือแบบพูดอังกฤษเป๊ะมากสำเนียงแบบเวอร์มาก <laughs> คือไม่ใช่เวอร์หรอกสำเนียงเป๊ะมากดีกว่า เป๊ะมาก ก็คือเหมือนเป็น native เลยเหมือนครับ คนอังกฤษคนพูดอังกฤษแบบภาษาแรกจริง ๆ ผมนี่ถือว่าเป็น <laughs> คนที่พูดไม่เก่งแล้วแต่ก็ต้องฝึกฝนกันไปครับพวกนี้ทุกอย่างฝึกฝนกันได้ ตอนนี้ผมอยู่ปี2เทอม2ซึ่งตอนที่โควิดมาเนี่ยก็เรียนออนไลน์มาประมาณ6เดือนกว่าแล้วมั้งไม่แน่ใจแล้วก็จะเกือบเกือบปีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แต่พอแบบเรียนไปเรียนมาใช่ไหม พอแบบ ก็ทุกคนเพื่อนผมก็บ่นว่าเอออยากไปเรียนที่มอแล้ว อยากให้มอเปิดแล้ว แต่พอมอเปิดแล้วเนี่ยนั่งเรียนอยู่ออนไลน์อยู่ที่บ้าน <laughs> เพราะว่านิสัยมันติดขี้เกียจอยู่บ้าน ก็เรียนอยู่ที่บ้าน เขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกว่าแบบเออผม ผู้ปกครองไม่อนุญาตให้มาเรียนนะแบบมันรู้สึกมันอันตรายไป ก็บางคนก็อยู่บ้านไปนะครับ สรุปไอ้พวกที่บอกอยากมามอเนี่ยก็อยู่บ้านเรียนออนไลน์ <laughs> แต่เดี๋ยวไงก็ต้องไปเรียนที่มอแบบเตรียมตัวอยู่ดี เพราะว่า เดี๋ยวโควิดมันก็คงหายไปนะครับ ไม่ช้าไม่เร็ว ผมคงไม่รู้จะคุยอะไรละ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลยครับกับลูกหิน บ๊ายบาย นี่ครับเราเจอลูกหินแล้ว โอ้โหหล่อชิบหาย
ครับ
หล่อจัดแล้ววันนี้
นี่ครับ
นี
วันนี้
่
เรามา
มาเข้มมาเข้ม
ออกกำลังกายกันนะครับ
ออกกำลังกายแบบไหนครับ
Tennis.
Tennis โอเค
Let's do it.
โอเค let's do it ครับ
Series down in Mexico.
And DeJong, how about back to back? Another long one into left center. Back to back. Goldschmidt, DeJong. And
Fastball.
in the air to right center field. The first one in the Phillies uniform is a bomb into the second deck for Bryce Harper, and the Phils lead it 7-4.
Or that fastball. <laughs>
<laughs>